สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาดูสกุชชี่นะ
วันนี้เราจะมา ซีซั่นสองแล้วนะคะ
ใช่ใช่ใช่ซีซั่นหนึ่งเราแสดงกันนะ
อืม
ก่อนแรกก็จะมี
เอาเละอะ
โดนัท
ต่อไปจะเป็นขนมปัง
เดี๋ยว
ติ๊งติ๊งหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
เดี๋ยวที่เดี๋ยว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 โทรทีละอัน นี้เป็นโดนัทนะ นุ่มมาก ที่จริงด้านหลังตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กมันหลุดนะ เราทำหลุดตลอดเลยนะนุ่มนะ มาดูอย่างต่อไปนะคะนี่มันดูเหมือนกัน
เฮ้ย อย่าเอาไปใกล้แท็บเล็ตมากนะ เดี๋ยวมันแท็บเล็ตมันจะ
นี่ก็จะเป็นโดนัทนะ นุ่มมากค่ะ นุ่มเหมือนกัน อันนี้มีแม่เหล็กจะไม่หลุดนะ โชคดีไป
ปิ๊ง
เดี๋ยวค่อยส่ง
เราจะนำผลนะอันนี้ชื่อพี่พีมค่ะอันนี้พี่นิ้งนะคะใช่
ใช่ค่ะ นี่ก็จะเป็นขนมปังนะ นุ่มมากนะ
เราแข่งกับเราแข่งกับน้องสายเราแข่งกับน้องสายน้ำกัน
ก็จะ แป๊บนึงนะคะไปนะเขียนมาเลยนี่เป็นปากจมูกมันทำเหมือน
ที่เมนนะ
พูดดังๆ
มาจากตลับแป้งไปไปไป
พูดอะไร
เราแข่งกับน้องสายน้ำนะคะที่
ยังไม่รู้เลย มันหอมมากเลยนะ
ที่เอ่อ <laughs> รีวิวบ้านบาร์บี้
รีวิวบ้านบาร์บี้น้องใส่น้ำอย่างเงี้ยต้องเป็นวัดก่อนแล้วค่อยน้องใส่น้ำมันจะเจอ
พูดดังๆหน่อย
อะ
โอ้ย
ดังยัง
ต้องอย่างสายนะก็พูดชัดนะ
ขนมปัง นุ่มนะคะ
ก็พูดชัดพูดดัง
ก็เดี๋ยวมาดูอย่างต่อไปเลยค่ะ ก็จะเป็น
นี่เลยค่ะ
อันนี้ค่ะ ก็มันคืออะไรไม่รู้ ขนมปังนะ มันเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลมันไม่ใช่สีส้มนะ
เอ็ก โอ นะคะ เอ็ก โอ ขนมปัง
<laughs> มันเป็นพวงกุญแจ ขนมปังคุณ เออเลยนะ
ขนมปัง
เออ ขนมปังโมจิพูดผิดนุ่มมากนะ มาดูอย่างต่อไปเลยค่ะ
ขนมปัง เอฟ โอ ด้วยนะ เอ็ก โอ
โดนัท เอ็ก โอ นะ ก็อันนี้จะเป็นตามันปากนะ
Hello อันนี้ Hello Kitty
จมูกอยู่ดีก็ได้เป็นรอบเลย ก็อันนี้แล้วก็คิ้วมัน นุ่มนะ เป็นพวงกุญแจ มาดูอย่างต่อไปเลยค่ะ
Hello Kitty ให้เขาดูไปด้วย
อันนี้ซื้อจากมา Hello Kitty นะคะ อย่าเพิ่ม เป็นของแท้เดี๋ยวจะให้ดูการ์ดค่ะ การ์ดแท้นะ นี่ค่ะ จาก เออ อะ Hello Kitty อะไรวะอ่านไงวะ Hello Kitty Hello Kitty Kitty Hello Kitty Sweet Coffee ก็อ่านว่า Hello Kitty Sweet Coffee ค่ะ เออ Coffee
เขาพูดไม่ชัดนะคะ Coffee ค่ะ
Coffee Coffee
Coffee ต่อไปทาร์ตไข่ค่ะ
มาดูอันนี้กันค่ะ
ทาร์ตไข่จัง
เป็น
อันนี้ทักไข่จาก
เป็นสกุชชี่เหมือนกันแต่จะเป็นขนขนเป็นหมอนนะแต่มันเป็นสกุชชี่
จาก
เป็นขนขนนะคะ
ค่ะดูดิ
ก็นะอันนี้นะคะมันก็จะสวยนุ่มมากเราชอบมากตึ้งตึ้ง มาเลือดเราไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะ
ทาร์ตไข่ค่ะ
ฮะ
ทาร์ตไข่
ทัดไข่
จากที่ไอเดนนะเค
เค เอฟซีนะ
เอฟ ซีก็มี
ใช่ ใครชอบกินบางคนอาจจะชอบกิน เราก็ชอบกินมากเลยอ่ะ
ใช่ เราก็ชอบกินมากเลย
มันเหมือนขนมปังนะแต่บางคนเหมือนว่าเหม็นๆแต่กินแล้วมันจะอร่อย อันนี้ไม่เกี่ยว เราขายเพื่อน เราไม่อยากแกะนะนุ่มมาก มันจะเป็นตัวหน้าหน้าแดงๆหน่อย แฮมเบอร์เกอร์เนี่ยค่ะแฮมเบอร์เกอร์ เราไม่ใช่เราไม่ได้กัดนะ มันเป็นอยู่แล้ว มัน slow มากเลยนะ
บีบให้ดู
เดี๋ยวบีบให้ดูค่ะ คนเพียวอะ
แนะนำสกุชชี่นะคะ
อย่างอื่นไม่ slow นะเนี่ยมันเท่ามันเท่าเท่ากับคิตตี้นะ เห็นปะ
แต่นี้สนุก
แต่นี้ slow กว่าเป็นของแท้กว่านะ นี่ก็จะเป็นโดนัท ขอโทษด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นโดนัทค่ะ ไม่เหลือมันหายไปแล้ว เซ็ง จะบอกน้อง
อันนี้ก็จะคือของแท้เหมือนกันเป็นขนมปัง
จะบอกน้องใส่น้ำเนี่ย เขาอะ
แข่งกับใส่น้ำอยู่นะคะ
เอ้ย ฟังก่อนน้องใส่น้ำเนี่ย แสดงแค่หนึ่งวิดีโอเอง
แต่เราอะ
เอ้ยหนึ่งเออใช่
แต่เรา
ของเรา หลายวิดีโอเดี๋ยวต้องมาลองนะยังไม่รู้เลย
เราจะมาแกะ
อันนี้เราขายห้าสิบบาท
ถ้าจิต
สิบสองสิบสามวิดีโอแล้วนี่ก็จะเป็นยี่สิบห้าบาทเป็นขนมปังเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าอยาก
เป็นเอ้ยไม่ใช่ขนมปังชูชิญี่ปุ่นคิตตี้กระต่ายค่ะ
ถ้าติดต่อสนใจบอกบอกเบอร์เข้าไปดิ
อย่าเพิ่ง
เธอเขาโทรมาสามตัว
ขอโทษด้วยนะคะเอาหมดแล้วอ่ะถ้าติดต่อ ถ้าติดต่อสนใจ
สนใจ มาโทรมาได้เบอร์ของ
ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์สามสี่หกค่ะขอย้ำอีกรอบนะคะศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์สามสี่หกค่ะ
แล้วมาเอาได้เลยนะคะที่บ้านเราอย่างเขาสิบค่ะแต่ว่า
ก็ ใช่เราจะขาย
เพราะว่า
ถ้าชิ้นใหญ่เราจะขายห้าสิบหกสิบนะ
จะ
แต่ถ้าเป็น
สองสองสองทับหนึ่งห้าสี่กับทับหนึ่งห้าห้านะคะ
แต่อันนี้จะเป็นคิตตี้
สองเหมือนกัน
คิตตี้เนี่ยเราจะขายแค่หกสิบ แฮมเบอร์เกอร์อ่ะแล้วก็ขายแค่หกสิบนะแฮมเบอร์เกอร์มัน slow เอ้ยเราขายแปดสิบมัน slow มาก อันนี้ก็จะขายแค่สามสิบบาท เพราะว่ามันไม่ค่อย slow นะเนี่ยขึ้นเร็วมากนะ โดนัทเราก็จะ ขายเท่าไหร่นะ สี่เอ้ยเออห้าสิบบาทก็สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกันใหม่นะคะ
ติดต่อสนใจ